สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขมราชออนทัวร์นะครับผมคลิปนี้ก็จะพา เดินทางครับ ไปทำบุญไหว้พระนะครับ ที่ วัดหลวงพ่อโสธรนะครับผมนะครับบริเวณนี้ก็เป็น บนทางด่วนนะครับ ทางด่วน ในกรุงเทพนะครับผมนะครับ ชมบรรยากาศมุมสูงครับ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ภาพบรรยากาศมุมสูงบนทางด่วนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนทางด่วนดินแดงครับผมมุ่งหน้าไป ทาง จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ผมที่ จุดมุ่งหมายแรกเราก็คือวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ เพื่อไปทำบุญ ตรงนั้นนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางไปที่จังหวัดชลบุรีนะครับ เพื่อเข้าที่พักของเรานะครับผม นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้มาทำบุญนะครับ เป็นทริป กรุงเทพพัทยานะครับผม เพื่อจะไปเที่ยวนะครับ เที่ยวประจำปีของบริษัทนะครับจัดขึ้นนะครับ ชมบรรยากาศมุมสูงภายในกรุงเทพนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ ทางด่วนดินแดงครับผม นะครับ แล้วก็จะเดินทางไปที่วัดหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นจุดหมายแรกของเราครับ หลังจากนั้นก็จะไปชลบุรีนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า